อรุณสวัสดิ์ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ เอฟ ซี คือบ้านพี่นัทนั่นเอง แต่วันนี้มีหมอกนะปกคลุมนะ แต่เช้าเลยนะ วันนี้อากาศเย็นลงเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ที่ทำให้ปวดหัวนะคะ เอฟ ซี เนาะ หนาวมากนะ พี่นัทก็เดินสำรวจร้านเหมือนเดิม พี่โถ พี่โถ ฮะ ไม่คัน คัน คัน ไปดูสิ เป็ดยังอยู่ไหมนะ อ่ะ ไปดูนะ เอฟ ซี ว่าเขาสีคาบอะไรไปเล่นอีกนะ อืม นะ เขาสีคาบอะไรไปเล่นอีก เขาสีเอาอะไรไปเล่นอีก พี่นัทก็ดูดอกไม้นะคะ เดินดูต้นไม้แหละนะ ตามเรื่องตามราวของพี่นัท ต้นนี้ไม่ออกดอกนะ ต้นนี้ยังไม่ออกดอก อืม โอเค เดี๋ยวสักวันมันก็คงออกดอกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไป เอ่อ เร่งมันนะคะ เฮ้ย เย็นมาก เอฟ ซี เห็นหมอกนู่นไหม โอ้เนี่ย หมอกเต็มเลยนะ นึกว่าขอนแก่นไม่หนาวแล้วนะ เอฟ ซี พิษนะ หนาวนะจ๊ะ ไปดูมะม่วงสองต้นนะคะ เอฟ ซี ไปดูมะม่วงสองต้นนั้น ที่เป็นทั้งโรงเหล็ก เป็นทั้งที่หลบแดดหลบฝนให้พี่นัทนะคะ เอฟ ซี ในวันที่พี่นัทมาถมที่ที่นี่เนาะนะคะ นี่ เอฟ ซี เห็นอะไรแปลกๆไหม เห็นอะไรไหม เห็นอะไรมันงอกขึ้นมาไหม นี่ไงนะคะ เอฟ ซี ต้นเนี่ยแหละพี่ลงเอามาให้นะคะ อืม ต้นเล็กๆนะคะ กระปุกลูกนะคะ เออ ตัวนี้มันก็ได้มีใบหน่อยนะ เพราะว่าแกบอกต้นนี้มันตายแล้วพี่นัทจะเอามาทำเป็นต้นซากุระไม่ได้ ต้นนี้ก็คือต้นนี้นะ เอฟ ซี เขาบอกว่าปลูกไว้ มันได้อีกหน่อยมันได้เป็นร่มเป็นเงา อืม ปลูกก็ปลูกนะ หมาเมื่อวานนี้ พี่นัทขอสำรวจหน่อยสินะ ในนาไม่มีเป็ดนะ เออ ถ้าคุยกันรู้เรื่องนะคะ เอฟ ซี ก็ไม่เกิดปัญหานะ เอฟ ซี นี่ เออ เออ คุยกันรู้เรื่องนะคะ เอฟ ซี หลังจากพี่นัทลงไลฟ์นะ พี่นัทก็บอกพี่โถว่าเพื่อนมาได้ แต่อย่ามาทำร้ายข้าวของนะ อย่ามาทำร้ายอะไรในบ้านนี้นะ เนาะ นี่ โอเค ยังงัวอยู่ไหม ลูกงัวอยู่ไหม เอ๊ะ ลูกงัว ลูกงัว ลูกงัวอยู่สองตัว งัวหายไปหนึ่งตัว อ่า แล้วงัวอยู่ไหนอ่ะ เออ อ๋อ หล่นลงไปข้างล่าง โอเค เขาแม่ไม่ยุ่ง ก็โอเคแล้ว เนาะ อืม มา นี่ พี่นัทก็เดิน พี่โถก็ระแวดระวังภัยพี่นัทพี่โถไปนอนเถอะลูกไปมันไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วนะ อืดอืด โอเค ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะพี่นัทเพียงบอกเขาว่าไปเล่นได้มาเล่นได้เพื่อนน่ะเมียน่ะมาเล่นได้ เมียสองตัวเจ้าน่ะมาเล่นได้ โอเค นี่ พี่นัทก็เมื่อวานนี้ก็เกณฑ์เด็กๆนะคะ เอฟ ซี เอาฟางมาใส่ นี่ให้มันได้น้ำค้างได้ปกคลุม ดอกกุหลาบ กำลังจะออกดอกนี่นี่ ดอกกุหลาบหมดไปตรงนี้นะ กำลังออกดอกใหม่นะ กำลังขึ้นใหม่ เมื่อวานก็เอาฟางมาใส่ให้มันชุ่มชื้นกับผิวดินนะ เอฟ ซี เนาะ นี่เอาฟางเอาปุ๋ยนะเราอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เอาปุ๋ยขี้งัวเอาฟางมาใส่ นะคะเอ้ยพี่โสก็บินสวัสดีคุณนกเดินทางปลอดภัยนะ กลับมาบ้านปลอดภัยเด้อ ไปแล้วนะอีกหน่อยบ้านเราก็จะมีนกกระยางเป็นฝูงๆนะ เอฟ ซี เนาะนี่ นี่ นี่แหละ เอฟ ซี นี่ไง ผลของการไม่ดูแล ไม่เอาใจใส่ นะ มันก็จะเหมือนต้นไม้ที่ตายแห้งเงี้ย นะ แต่ เอฟ ซี ดูความพยายามของต้นไม้ที่ตายแล้วนะ นี่มันออกดอกไอ้ต้นนี้ยังเห็นไม่ชัดเลย เอฟ ซี เนาะ นี่ต้นนี้ เอฟ ซี มันตายแล้วนะ มันไม่ได้โดนน้ำมันไม่ได้โดน ข้างล่างมันไม่ได้เออ คือโดนเอาง่ายๆเขาเอาไฟมาเผากันตรงเนี้ย เอฟ ซี นะมันก็ตายแต่มันยังไม่ยอมตายง่ายๆนะ เอฟ ซี นี่ มันก็เอาอุตส่าห์ออกดอกของมันเนาะเดี๋ยวพี่นัทนี่ มันกำลังแตกใบใหม่นะต้นที่มันตาย นี่ไอ้ต้นเนี้ยไอ้สองต้นเนี้ย เอฟ ซี มันตายไปแล้ว เดี๋ยวดูที่มันจะฟื้นเหมือนไอ้ต้นนี้ไหมพี่นัทก็เอาฟางมาใส่มัน นี่ต้นนี้ออกดอกเต็มเลย นี่ ไอ้ต้นนี้พวกนี้นะคะ เอฟ ซี มันสู้มันทนมาตั้งแต่กกอกนะคะ เอฟ ซี เนาะ พี่นัทก็นึกว่ามันคงหมดอายุไขมันแล้วแต่มันก็ยังพยายามนะไอ้ต้นนี้สิ จะขึ้นไหมไอ้ต้นสองต้นนี้ขึ้นแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยออกดอกแล้วเห็นไหม เนี่ยเหมือนคนแหละ เอฟ ซี ถ้ามันมีความพยายาม เดี๋ยวมันก็จะชินไปเอง นะเดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่ นี่ นี่เห็นไหมเฟื่องฟ้าก็โอเคแล้วงดงาม สวยสดงดงาม ไป ไปดูต้นมะม่วงกัน พา เอฟ ซี ทัวร์ทัวร์รอบบ้านเนี่ยแหละดูต้นมงต้นไม้ไปนะ นะคะได้สบายใจเนาะนี่ต้นนี้ก็เกือบตายนะ เอฟ ซี นี่ เราก็เอาฟางจากธรรมชาติเอาปุ๋ยจากธรรมชาติเนี่ยแหละ เอฟ ซี แถวนี้งัวเยอะเราก็ให้พี่ลงเอาปุ๋ยปุ๋ยฝุ่นเขาเรียกปุ๋ยฝุ่นนะคะ เอฟ ซี แต่ต้นนี้สินะที่มันดำๆนี้ เอฟ ซี เพี้ยมันลงนะ ฉีดยาก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ เอฟ ซี ไอ้พวกนี้รอด เดี๋ยวพี่ลงจะ เอายามาฉีดอีกเห็นไหมเพี้ยลงมันก็ออกดอกได้นะ ฉีดยาก็แล้วนะ เอฟ ซี เพี้ย เพี้ยเนี่ยแหละที่ชาวนาเขาโดนกันเนี่ยเพี้ยแป้งนะเนี่ยเขาไม่ปลูกข้าวมันก็มาเกาะต้นไม้พี่นัทเออเอาเข้าไป อันนี้กำลังจะออกดอก ฝั่งนู้นก็ออกดอกนะเพราะว่ามันหน้าหนาวมันได้อากาศหนาว นู้นเมียพี่โถอยู่นู่นโถเอ้ย นู่นนะอยู่กับเมียเขานู่นนะ นู่นนะกลางถนนนู่นนะเล่นอยู่กับเมียเขานะ เออ ไปดูมุมไกลๆบ้านพี่นัทบ้างนะคะ เอฟ ซี ต้นมะม่วงสองต้นเนี่ยแหละนะคะ เอฟ ซี ที่เรานั่ง ถมดิน นะคะ นั่ง ผูกเปนอนรอก็ถมดินนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่ ร้านน้อยๆบ้านน้อยๆของพี่นัทนะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะนะคะขอบคุณบรรยากาศขอบคุณนะคะที่มา ชมนะทุ่งกับพี่นัทนะคะ เอฟ ซี เนาะ ชมทุ่งชมร้านกับพี่นัท นะคะอรุณสวัสดิ์เช้านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะขออภัยนะคะที่ทำให้ใครไม่พอใจ เราจะสู้เพื่อร้านของเราต่อไปนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ